นี่ก็คือวงกลมสำหรับเผื่อตะเข็บนะคะ 1 ชุดมีทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันค่ะ สีน้ำเงินนะคะสำหรับเผื่อตะเข็บขนาด 3 มิลลิเมตรค่ะ สีแดงสำหรับตะเข็บ 5 มิลลิเมตร สีส้มสำหรับ 7 มิลลิเมตร และสีเขียวค่ะขนาด 10 มิลลิเมตร เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการใช้ให้ดูนะคะ วาด pattern นะคะ เมื่อเราวาด pattern เสร็จแล้วเราต้องการเส้นเผื่อตะเข็บนะคะ สมมุติว่าเราต้องการเผื่อตะเข็บขนาด 0.7 เซนติเมตร ในร่องของวงกลมนะคะ เราจะใช้ร่องนี้นะคะ สอดเข้ากับแผ่น template ชั้นล่างสอดไว้ใต้ template และชั้นบนจะอยู่ด้านบนของ template ค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะใช้ปากกานะคะ จิ้มลงไปในรูตรงกลางของวงกลม ลากวงกลมให้ทาบกับขอบ template ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้ขนาดเผื่อตะเข็บ 0.7 เซนติเมตรค่ะ